อยากจะทำวิดีโอสักชิ้นหนึ่งด้วยตัวเองนะด้วยตัวเองแล้วแบบอยากมาลงสื่อโซเชียลต่างๆนะ คลิปหนึ่งไม่เกินสัก 3-4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยให้มันออกมาดูดีหน่อย หลายคนก็ไปมองว่าโอ้ยเราไม่มีกล้องตัวใหญ่เราไม่มีกล้อง DSLR เราไม่มีกล้องดีๆเราไม่มีกล้องแบบ เทพๆอย่างเขาอ่ะจริงๆผมจะบอกอย่างนี้เลยนะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับแทบจะไม่ต้องพึ่งพากล้องใหญ่ด้วยซ้ำไปนะมือถือของเรานี่แหละครับมือถือของเราเนี่ยแหละผมเห็น ซื้อมือถือกันมานะครับ 5,000 8,000 หมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับไม่ได้เอามันมาใช้งานอย่างเช่นนะครับคนที่ใช้ iPhone อย่างเงี้ยกล้องมันเทพอยู่แล้วนะกล้องมันดีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องไปซื้อกล้องเลยนะครับเพียงแค่รู้มุมกล้องหน่อยนะรู้ว่ามุมแบบเนี้ยมันสวยนะแล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งทิศทางกล้อง smooth ไปทางนี้ smooth ไปทางนั้นแล้วก็เอามารวบรวมตัดต่อเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะคนที่ต้องการ ลงโซเชียลนะไม่ได้ทำอะไรอยากจะโชว์อยากจะอวดเพื่อนๆนะประมาณนี้นะครับส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็เริ่มจากมือถือนะเริ่มจากมือถือ iPhone 5 นี่แหละเนี่ย iPhone 5s เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม iMovie ในการตัดต่อนะครับ iMovie หน้าตาแบบนี้นะนี่อย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมการตัดต่อที่แสนง่ายมากๆนะสำหรับ คนที่ใช้มือถือ iPhone อยู่นะครับ และถ้าใครใช้เป็น Android นะครับมันก็จะมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายนะแล้วแต่สะดวกเลยใครถนัดแบบไหนก็ ลองแบบนั้นนะครับลองโหลดมาแล้วก็ลองหัดตัดต่อ ดูว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับเราบ้างนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบ KineMaster นะเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้ว KineMaster นี่มัน สะดวกที่สุดแล้วก็ไปลองฝึกตัดต่อกันดูนะครับและเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับ3ปีที่แล้วนะผมก็ใช้ iPhone 5s เนี่ยแหละครับในการทำวิดีโอในการทำเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นคลิปวิดีโอผ่านแอป iMovie นะแล้วก็ถ่ายเป็นช็อตๆมานะครับถ่ายเป็นช็อตๆช็อตละประมาณ5วิ6วิ10วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามารวมเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ผมยังไม่มีกล้องตัวใหญ่นะครับยังไม่มีกล้อง DSLR แล้วก็กล้อง GoPro แบบนี้นะและฉากที่มีการดำน้ำนะครับมีการดำน้ำนะผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับนี่ 100 กว่าบาท 115 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสกันน้ำสำหรับ iPhone 5 นะ เนี่ยมันก็จะใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปถ่ายใต้น้ำนั่นเอง แต่ ถ่ายนานไม่ได้นะ ต้องแบบจุ่มลงไปแล้วก็ สัก ประมาณสักไม่เกิน 1 นาทีก็ต้องขึ้นมา แล้วก็กดถ่ายใหม่แล้วก็ลงไปใต้น้ำนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะ ทนต่อน้ำแค่ไหนนะ แต่ว่ามันก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะนานไม่ได้นั่นเอง เราก็จะได้ภาพใต้น้ำเนี่ยติดปลาด้วยนะ เพื่อที่จะเอามาประกอบในคลิปให้มันสมบูรณ์นั่นเองนะ และมันก็จะกลายมาเป็น1คลิปวิดีโอนะครับ ไม่ได้ perfect ไม่ได้เป็นมืออาชีพเหมือนช่างภาพเหมือนใครๆนะครับ ก็เป็นแค่วีดีโอหนึ่งที่ เราทำนะ เราตัดต่อเอง ก็ไปลองรับชมคลิปวิดีโอเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยตัดต่อแรกๆเอาไว้นะครับ ด้วยการถ่ายด้วยเครื่อง iPhone อย่างเดียวนะครับ ไม่มีเครื่องอื่นเลย แล้วก็ตัดต่อด้วยเครื่องนี้เครื่องเดียวด้วยนะครับไปลองรับชมคลิปวิดีโอเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ
ไปกระบี่กันค่ะ จะไม่ ถึงแล้วกระบี่กระบี่ เย้ตอนนี้เราอยู่สระมรกตแล้วไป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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ปลาปลาปลา อุ้ยน้ำใสมาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ สระมรกตเขาที่นี่เป็น signature ของจังหวัดกระบี่เลยนะคะ ถึงแล้วสระมรกต ไปเล่นน้ำกัน
เป็นอะไร ตะคริวกิน ตะคริวกิน
นี่อยู่กับป้าดาค่ะ
อยู่เกาะพะดา
น้ำใสมาก แล้วก็แดดแรงมาก เรามาดำน้ำที่เกาะไก่
เป็นยังไงบ้าง
อุ้ย น้ำทะเลเค็มมาก
ผมคิดว่าอาจจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะครับที่เริ่ม อยากจะถ่ายวิดีโอนะแต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์นะครับไม่มีตังค์ที่จะซื้อกล้อง DSLR ไม่มีตังค์ที่จะซื้อกล้อง GoPro นะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นขอแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็พอนะครับที่กล้องชัดๆหน่อยนะแล้วก็พยายามถ่ายแล้วก็ที่สำคัญเลยพยายามเรียนรู้การตัดต่อนั่นเองนะครับพอเราเรียนรู้การตัดต่อเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นทักษะนั่นเองนะความชำนาญไม่มากก็น้อยนะไม่จำเป็นต้องเหมือนมืออาชีพนะครับเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาตัดต่อได้นิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้ะ
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ